สวัสดีครับจากเพจหัวน้ำหยดนะครับ วันนี้สินค้าของเราเข้าแล้วนะครับ เป็นหัวน้ำหยด สิบสอง ชิ้นราคาแค่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับ ค่าส่งก็ถูกนะครับ แบบโอน สี่สิบ ปลายทาง ห้าสิบ บาท สั่ง สิบ ชุดได้ราคาส่งไปชุด สิบ ชุดในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทเลยครับ นี่คือสินค้าที่เราประกอบแล้วนะครับ จะใช้กับขวดน้ำอัดลมนะครับ ขวดเป๊ปซี่ ขวดโค้กอะไรใช้ได้หมด ถ้าน้ำไม่ไหลลูกค้าต้องเจาะรูก้นขวดด้วยนะครับ เจาะรูตรง ตรงไหนก็ได้ครับ เจาะรูก้นขวด แล้วน้ำก็จะไหล สินค้าของเราพร้อมส่งนะครับ นี่ส่งพรุ่งนี้เช้าครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามได้ในข้อความในเพจได้เลยนะครับ สินค้ามีจำนวนจำกัด